Black Adam พลังของนายเคยให้อะไรบ้าง นอกจากความปวดใจ ข้าเป็นทาสกระทั่งวันที่ข้าตาย และข้าเกิดใหม่เป็นเทพเจ้า ลูกชายข้าสละชีวิตเพื่อช่วยข้า ยิงมัน บัดนี้ข้าไม่คุกเข่าให้ใคร โลกนี้มีเหล่าฮีโร่ มีเหล่าวายร้าย ฮีโร่ไม่ฆ่าคน แต่ข้าฆ่า ปีนี้ ฉันมีพลังมองเห็นอนาคต นายมีสองทางเลือก นายจะเป็นผู้ทำลายล้างโลก หรือจะเป็นผู้ปกป้องมัน นั่นแล้วแต่นาย ระวังหลัง นายจับระเบิดทันเหรอ Black Adam ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น